กูจะฆ่ามึงไอ้ปีศาจโง่ เออก็โดดไปทำอะไรวะก็โดดไปตายมั้งไม่เขาเป็นพระเอกอะเขาต้องรอดแน่นอน กูจะฆ่ามึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันบ้าไปแล้วมั้ง ไล่ฟันฟันให้หมดเลย ไอตัวนี้มันเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งเป็นหัวเลื่อยด้วยอ่ะ ไม่พูดมากว่ะเหี้ยกูฟันแม่งหมดเลยกูฟันแม่งเละปุ๊กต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 ุ๊ก วิ่งเลือดอร่อยชิบหายแล้วแซ่บมาก ที่ฟันแล้วก็แดกเลือด หัวใจมึงอยู่ตรงไหนวะกูหาไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นบ้าอะไรของมัน มันเป็นปีศาจวะ เอ้ยมึงถามเหี้ยอะไรนะมันก็เป็นปีศาจกันมึงตาบอดกันหรือไง เฮ้ย กูเป็นผู้ชายกูพากเสียงผู้หญิง เออ กูโดนแทงอุ้ยกูโดนแทงข้างหลังจะมันเล่นหลังกูกูจะกล้าไปไอ้เหี้ย ไอ้นี่ฟันมัน แตกซะมึงอ่ะ หัวใจอยู่ตรงไหนกูหาไม่เจอเอ้ยเหี้ยกูโดนตึงแล้วชิบหายไปหมดแล้วกู โอ้กูจะหมดแรงละ เรื่อยกูก็หาย เฮ้ยตายซะไอเซนซอแมน กูไม่ยอมตายหรอกไอ้สัสกูเป็นพระเอก จอทะลวงพี่จอทะลวง จอทะลวงเจอจอทะลวง โอ้ยฟันฝืนแล้วมึงนะ กูจะฆ่ามึง เจาะก็ไปเลยเหี้ย กูเหนื่อย นอนก่อน เออเป็นอะไรนะมันตายหรือเหรอไม่กูแช่พลังก่อน <laughs> กูกลับมาแล้วเหี้ย เย้กูไม่ยอมตายง่ายๆหรอกกูเป็นพระเอกไอ้เหี้ย กูจะนั่นกูจะฆ่ามึงแล้วกูจะฟันมึงให้ละเอียดเป็นชิ้นๆแล้วกูจะเตะตูดมึงด้วยอ้ากูมีตูดด้วยเหรอกูยังไม่รู้เลยไม่รู้แต่กูจะแก้มึงเอาตูดมาเร็ว ไม่มันจะแก้กูแล้ว นี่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 ฟันเลยนี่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 เออเหี้ยข้างล่างมันฟันฟืน เยสอีก็ตึงเลยว่า ฟันมันเรื่อยๆเลยว่ะหัวใจแม่งอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลย โอ้ my god เลือดเต็มเลยเอ้ยเมื่อไหร่มันจะสู้กันเสร็จวะกูรอมันหนึ่งวันแล้วนะ ไม่ใช่มันสู้ไม่เสร็จอีกอะ ไหนดูดิ เออ ไม่ยังสู้ไม่เสร็จอีกแล้วว่ากูรอมันหนึ่งวันนะเด้อ มันยังสู้ไม่เสร็จจริงๆด้วยเว้ยไอ้เหี้ย แม่งดูดิสู้โคตรนานเลยมันยังสู้กันไม่เสร็จอีกหรือวะ ไม่รู้แต่ถ้ามันไม่เหนื่อยเราก็เหนื่อยกัน ทำไมมันไม่เหนื่อยวะทำไมกูเหนื่อย เหี้ยนี่ก็นอนไม่ตื่นนะนอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันยังไม่ตื่นเลยเหี้ย เออ เฮ้ยเหี้ยควงสาวด้วยว่า เป็นเกิน แต่กูยังฆ่ามึงไม่ได้เลยเนี่ยกูทรมานมึงเยอะแล้วเนาะเอาหัวใจมึงออกมาได้แล้ว เอาหัวใจมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาออกมาไม่งั้นมึงจะโดนทรมานอีกนะกูจะฟันไข่แล้วจะเกตูดมึงด้วย เอองั้นกูเอาหัวใจให้ก็ได้ เฮีย เสร็จจากทีเฮียกูรอมาชาติหนึ่งแล้ว ข้างนอกแม่งก็ยังเป็นวันเดียวอยู่เลยอะทำไมกูยังสู้หนึ่งวันโอ้ ชิ้นส่วนปีศาจปืนโอ้ my god กูได้แล้วเอาไปบอกคุณมากิมาดีกว่าจะได้เกตูดมากิมาเอ้ยไม่ใช่แล้ว นอนก่อนง่วงอะไม่ไหวแล้ว